เป็นทอมแต่โพเมียได้ปะคะทำไมจะไม่ได้ล่ะพี่ มันได้อยู่แล้ว ใครจะคิดว่าเฮ้ยเป็นผู้ทอมจะต้องเป็นโพผัวอย่างเดียว อันนั้นมันความคิดเมื่อสมัยก่อนใช่ไหม character ก็ส่วน character ส่วนหน้างานก็อีกเรื่องหนึ่ง แล้วใครคิดว่าเป็นผู้ทอมและเป็นโพผัวอย่างเดียว คิดว่าเป็นโพเมียแล้วจะไม่เป็นที่นิยมหรอ ไม่จริงนะคะ เพราะบางคนก็นิยมนะคะพี่บอกเลยว่าเป็นที่ต้องการของตลาด อืม เราอย่าไปยึดติดว่า เฮ้ย คนนี้ดู character เป็นผู้ทอม หน้างานจะต้องเป็นแบบทำอย่างเดียว ไม่มีอย่างอื่นอีกแล้ว ไม่เกี่ยวนะ คือ character ส่วน character จะแต่งตัวยังไง จะชอบตัดผมสั้น จะชอบแต่งตัวใส่เสื้อผ้าแบบไหน ก็เรื่องหนึ่ง ส่วนหน้างานคือเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย แยกกันนะทุกคน แยกกันนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่รู้กันกับแฟนของเรา แค่นั้นว่าเฮ้ยหน้างานนะเตงเบฟเราชอบแบบนี้นะ คือมันแล้วแต่ไม่มีผิดถูกเลย แต่นี่บางคนชอบเลยนะ เป็นเล่นติ๊กถูกนะ เรื่องไหมแบบไอ้เต้า ตัวเล็กๆของเราเนี่ยอย่าคิดว่าไม่มีคนชอบนะ ชอบนะคะ เออ นี่ชอบเลย เราเป็นผู้มอบความบันเทิงอยู่แล้ว ซึ่งมันแล้วแต่คู่แล้วแต่คนจริงๆ อย่าเอาอะไรมันเป็นบรรทัดฐานเกินไปจนเราแบบไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอให้เราเป็นตัวเราเองอย่างนั้นแหละ ดีสุด และอย่าคิดว่าไม่มีคนชอบมีนะคะ เชื่อดิ นี่ก็คนหนึ่งที่มองข้ามเรื่องลุคเรื่องอะไรไปละ ขอให้เป็นผู้หญิงอะจะเป็นลุคไหนก็ได้ ขอให้มีความเป็นผู้หญิง มีความน่ารักแล้วคลิกกันได้ คือหน้างานไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงตรงนั้น รู้กันแต่กับเรา โอเคนะ ไม่เชื่อลองดูคอมเมนต์ เดี๋ยวมา confirm กันไว้ว่าเป็นผู้ทอมและเป็นโพเมียได้ปะคะ มา confirm คอมเมนต์เลยดีมาอ่านเหมือนเดิมค่ะ